สวัสดีครับคุณอยู่กับผมเก่งช่องนักบอลพันล้านฮะคลิปนี้นะฮะผมก็มาซื้อนักเตะแค่ เจ็ดหมื่น จี พี เท่านั้นนะฮะแต่ว่าบอกได้เลยว่าโคตรจะเก่งเลยฮะสำหรับนักเตะสเปอร์คนนี้ฮะจะเป็นใครเรามาดูไปพร้อมกันเลยดีกว่าฮะนี่ฮะจ่ายเงินแค่ เจ็ดหมื่น เท่านั้นฮะดูซิว่าจะเป็นใครนะฮะนี่เลยฮะนี่ฮะกองหลังคนนี้เลยฮะแหม่ยืนคู่กับฟานไดหรือว่าเล่นหลังสามนี่โคตรจะดีครับสำหรับคริสเตียนโรเมโรนะฮะโอ้โหอย่างเดือดครับจากอาร์เจนตินาครับช่วงนี้ฟอร์มค่อนข้างโหดนะฮะสำหรับอาร์เจนตินาก็ลองเอานักเตะคนนี้มายืนนะบอกได้เลยครับของดีที่ต้องบอกต่อนะฮะนี่ฮะเปิดไปเลยครับ เจ็ดหมื่น จี พี เท่านั้นฮะโอ้โหมาแล้วครับนักเตะระดับสี่ดาวด้วยนะฮะเอาฮะเดี๋ยวลองไปอัพค่าพลังกันดีกว่าฮะว่าจะเต็มอยู่ที่เท่าไหร่ครับจะตันอยู่ที่เท่าไหร่ครับบางคนเนี่ยอาจจะตันมากกว่าผมก็เป็นไปได้นะฮะแต่ส่วนตัวผมเนี่ยก็อัพประมาณนี้แล้วกันนะฮะเดี๋ยวอัพให้ดูครับอ่ะอัพเลเวลก่อนเอาฮะยี่สิบเก้าแล้วฮะโอเคเรียบร้อยเอาโอเคใส่ไปไหมโอเคเต็มแล้วฮะเรียบร้อยแล้วก็กดอัพไปเลยฮะนี่ฮะเต็มเรียบร้อยแล้วก็มาอัพค่าพลังกันครับเอาค่าพวกของบอลอะไรผมก็ไม่ได้ให้มีเยอะนะฮะการเลี้ยงบอลอะไรซิกซงซิกแซกอะไรไม่ต้องมีอะเอาไปเป็นเอาไปเสริมค่าพลังการแบบเล่นเกมรับดีกว่าฮะนี่ฮะเสริมพลังการมงพลังการเล่นเกมรับครับถือว่าเป็นนักเตะที่ค่อนข้างเจ๋งมากๆเลยนะอ่ะผมอัพแล้วฮะโอ้โหอัพมีตั้งห้าสิบแต้มนะในการอัพเอาฮะเหลือสี่นะฮะอัพค่าพลังอะไรดีอ่ะเกมรับอีกเกมรับแล้วก็อ่ะของบอลสักหนึ่งค่าพลังแล้วกันนะฮะอ่ะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะนี่ฮะโอเคแล้วก็อัพไปเลยครับกดตกลงไปเลยฮะนี่ฮะใครอยากอัพตามผมก็ทำได้นะครับอ่ะฮะ เจ็ดหมื่น จี พี เท่านั้นอ้าวเรียบร้อยยังไงฮะเดี๋ยวเรามาดูครับว่าพอมายืนในทีมเราเนี่ยจะค่าพลังอยู่ที่เท่าไหร่อะฮะนี่ฮะยืนแทนตำแหน่งไหนก็ยืนได้นะฮะแต่หลักๆเนี่ยจะให้มาเป็นเซนเตอร์แบ็กแล้วกันนะครับเดี๋ยวดูซิว่าตันเท่าไหร่ครับเดี๋ยวลองมาใส่ดูฮะอ่าฮะอยู่ที่เก้าสิบสองครับนี่ก็เป็นตัวตึงอีกตัวหนึ่งฮะที่ยืนคู่กับฟานไดเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับคริสเตียนโรเมโรและนี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้แหละฮะหากใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องนักบอลพันล้านไว้ด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ